โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ ผมก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยครับผม แล้วผมจะตัดภาพไปตอนขึ้นเครื่องเลยนะครับเจอกันครับกระบี่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนคือตอนนี้ผมอยู่ที่ที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่พักนะครับ เมื่อคืนนะครับผมก็เดินทางจากกรุงเทพนะครับ มาลงที่กระบี่นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่เครื่องก็ delay ไปครับ ก็เลยมาถึงที่นี่ประมาณ 6 โมงกว่านะครับแล้วก็ขับจากสนามบินนะครับ โดยรถตู้นะครับ คนละ 150 บาทนะครับ มาลงที่ที่พักนะครับ โดยที่พักของผมนะครับ อยู่ที่รอยัลนัครานะครับ อยู่ติดกับอ่าวนางประมาณ 300 เมตรนะครับ กับหาดนพรัตน์นี่น่าจะ 600 เมตรนะครับ แล้วก็หาดไร่เลนี่ก็ประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมห้องเลยนะครับ ห้องก็จะรกๆหน่อยครับ เพราะว่าผมมาถึงเมื่อวานนะครับ ก็ ยังไม่ได้จัดไม่ได้อะไรเลยครับ ก็นอนไปเลยครับเหนื่อยมากนะครับสำหรับเตียงนะครับ มีเตียงเดี่ยวนะครับ เตียงหนึ่งนะครับ แล้วก็เตียงคู่นะครับ ก็จะมีทีวีนะครับ มีWi-Fi นะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นรหัส Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีแก้วกาแฟนะครับ มี กาแฟครับ แล้วก็ Coffee-mate นะครับ แล้วก็ น้ำเปล่านะครับ ประมาณ 2 ขวดนะครับ ระเบียงนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีทั้งห้องแบบสูบบุหรี่ได้ แล้วก็สูบบุหรี่ไม่ได้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นี่ครับ ก็จะเป็นบริเวณ ข้างหลังนะครับ ที่พัก ก็จะมองเห็นนะครับ ภูเขาหาดอยู่นู่นนะครับ โอเคครับ มีตู้เย็นให้ด้วยนะครับในละตู้เย็น ตู้เย็นก็มีนะครับ นี่ครับ แต่ไม่มีของอะไรนะครับ แล้วก็ ต้องซื้อมาใส่เองนะครับนี่เป็นตู้เครื่องแป้งนะครับ ก็จะมี นี่ครับไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไร ไม่แน่ใจครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็มีสบู่นะครับ ตู้นะครับ ก็จะมีไม้แขวนเสื้อนะครับ3 อันนะครับ แล้วก็ เซฟไว้เก็บของนะครับ มีผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวให้นะครับ ที่นี่นะครับ มาดูห้องน้ำกันครับ เปิดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ มีสบู่ มีแชมพูให้นะครับ เป็น น้ำฝักบัวนะครับ โอเคครับ โดยรายละเอียดห้องพักนะครับ ตกคืนละประมาณ 1,020 บาทนะครับ ผมมาพักที่นี่ประมาณ 5 วัน 4 คืน โดยราคาที่ผมรวมที่พักนะครับ ก็จะประมาณ 4,080 บาทนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่อยากมาพักนะครับ ที่พักที่ไม่ติดหาดมาก แต่ก็ไม่ได้ห่างมากนะครับ ต้องการความสงบเงียบๆนะครับ แนะนำที่นี่เลยนะครับรอยัลนาคารานะครับ มีพนักงานต้อนรับที่ดีเลยนะครับ มีการรีวิวใน Agoda นะครับ ได้คะแนนประมาณ 8.3 คนก็เข้าพักเยอะนะครับ ก็มีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะที่พักให้ที่นี่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่พักที่นี่มัน ค่อนข้างถูกนะครับ แถมยังใกล้หาดอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชม บริเวณรอบๆที่พักนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
นี่ครับ นี่ครับที่พัก ก็จะมีที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ ติดกันเลยนะครับ เป็น เบนเฮาส์ครับเบนเฮาส์ครับผม ติดกันครับ นี่ครับส่วนผมพักอยู่ที่นี่นะครับ รอยัลนาคารานะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินออกไปนะครับ ไปริมหาดนะครับ ติดถนนนะครับ เซเว่นก็มีนะครับใกล้ๆนะครับเลี้ยวไปทางขวานี่นะ เดินประมาณ200 เมตรนะครับ ก็จะอยู่ตรงมุมนะครับหัวมุมพอดีเซเว่น นี่ครับรอยัลนาคารานะครับนี่ครับนี่ครับทางไปหาดนะครับ หาดอ่าวนาง นี่ครับส่วนทางเข้านะครับ โอเคครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับร้านอาหารตอนเย็นนะครับ ก็ ปิดกันหมดนะครับ ว่าเขาเปิดคึกคักนะครับ ช่วงตอนกลางคืนนะครับ ใครมาอ่าวนางต้องมาถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ ครับตอนเช้าผมก็น่าจะถ่ายบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมดูก็ประมาณนี้นะครับ